สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราแกล้งน้องหมา <laughs> บอกเรียกเข้ามากินมันเทศเขาก็วิ่งมาค่ะ ไม่งั้นเขาจะข้ามถนนค่ะเพื่อนๆ เร็วๆ ใครจะกินมันเทศมาเร็วลูกเร็วมา เร็วเร็วเร็วใครจะกินมันเทศมาเร็วมา เร็วเร็วเร็วแม่เอามันเทศให้กินเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วมา <coughs> มาเร็วเร็วใครจะกินมันเทศเร็ว วันนี้เราไปธุระมากับเพื่อนๆเลยซื้อมันเทศมา จริงๆว่าจะซื้อมาต้มกินสักโล2 โลค่ะ พอดี <coughs> เลยทดลองซื้อมาขายด้วย <laughs> เพิ่งขายไปได้ ยังไม่ทันได้ทุนคืนค่ะเพื่อนๆ มันเทศสีขาวค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ สีขาวค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนชมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันเทศสีขาวค่ะ ไส้ข้างในก็เป็นสีออกเหลืองๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อ้าวน้องหมาก็จะกิน <coughs> อ้าวแม่เตรียมไว้ให้แล้วเนี่ย นำโชคมากินมันเทศแล้วลูกเร็ว <coughs> มาเร็วลูกเร็วมา เร็วเร็วเร็ว มาเร็วลูกเร็ว มามามาใครจะกินมันเทศเร็ว มาลูกมา เร็ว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  <coughs> เร็ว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 ใครจะกินมันเทศมา นำโชคมาลูกมา เร็วนำโชคมาเร็ว <coughs> มาลูกมา เอ้ยมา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  มามามาเอ้ยเก่งมากเลยลูกแม่เก่งมากกินแล้วลูกให้น้องกินให้น้องกินอ่ะเออเก่งลูกเก่ง อ่ะ มึง สำเร็จนี่ชอบกินทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนสำเร็จ กินหมดทุกอย่าง ไม่เลือกกิน ผลไม้ยิ่งชอบกิน <coughs> มึงจะกินมือแม่อีกติ่งเหือให้กินมันเทศแล้วก็จะกินมือแม่เอานี่เอา สำเร็จ สำเร็จเอา เอา เอาไอ้ตาน้อยมา เอ้ยตาน้อยก็ชอบกิน ให้ตาน้อยกินลูกให้ตาน้อยกินอ่ะเออเก่งมากลูกเก่งมาก อ่ะกินเปลือกมันลุง <laughs> แกล้งน้องหมาเอ้ยเอ้ยงั้น <laughs> แกล้งน้องหมา <laughs> กูไม่ทันมึงดอกสำเร็จมึงนี่เร็วจริงๆเลยอ้าวไอ้ตาน้อยเอ้ยหน่อ ไม่ทันใจอีตาน้อยก็จะขึ้นขาแม่กินละเอาเออ ซื้อมันเทศมา5 ถุงค่ะเพื่อนๆถุงละ10 โล เพิ่งขายไปได้ถุงละ10 โลเพิ่งขายไปได้ถุงเดียวค่ะ <laughs> จะขายได้ทุนคืนหรือเปล่า <laughs> ทำอะไรก็เสี่ยงหมดทุกอย่างค่ะ ของอะไรก็ต้องลงทุน ถ้าขายไม่ได้ก็ขาดทุน <laughs> ถ้าเราไม่อยากขาดทุนเราก็ซื้อมากินเฉยๆ ซื้อมาต้มกินเฉยๆก็ไม่กี่โลก็พอ ถ้าเราซื้อมาขายมันก็เสี่ยงค่ะเพื่อนๆ อ้าว <coughs> อ้าว <coughs> น้องหมาชอบกิน ชอบกินทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ คนกินอะไรก็กินหมด ไม่เลือกกิน เรากินอะไรเขาก็กินหมดค่ะเพื่อนๆ เอาอะไรให้กินเขาก็กิน แต่ว่าหมาเรานี่ดีค่ะ เราไม่เคย เรากินพวกผักพวกอะไรเขาก็กินด้วยค่ะ อ้าว อีนางงามมาแล้ว อีนางงาม <laughs> นางงามอาน นางงามอานมาแล้ว มาอานมา กินมันเทศแล้วลูก โอ้ย เท่ากับต้มให้น้องหมากินนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เอา เออ อีนางงาม เอา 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 ชายงาม นางงาม เออ เอา นำโชค